สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ CACAONOMIC ครับ รายการที่จะพาคุณไปรู้ลึกรู้ดีเกี่ยวกับเรื่องราวของวงการโกโก้ทั้งในไทยและต่างประเทศ สำหรับ อี พี นี้ครับ ผมขอหยิบยกข่าวใหญ่ที่ผ่านมาเลยนะครับ ก็เมื่อวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมาครับ ณ ใจกลางเมืองกรุงเทพมหานคร เซ็นทรัลเวิลด์ครับ ก็มีการจัดงานคราฟโกโก้ สองพันยี่สิบห้า ครับ ซึ่งงานนี้นะครับเป็นการรวมตัวของแบรนด์ดังๆต่างๆนะครับ เป็นผู้ผลิตผู้แปรรูปโกโก้ในประเทศไทยที่มีชื่อเสียงนะครับ ซึ่งแต่ละคนก็ได้รับรางวัลครับ มีเครื่องหมายใบประกาศเกียรติคุณเป็นรางวัลการันตีครับ งานนี้เป็นคุณูปการมากๆสำหรับวงการโกโก้ในประเทศไทย โดยเฉพาะคนปลายน้ำก็คือคนแปรรูปและผู้บริโภคครับ งานนี้นะครับเกิดขึ้นได้ก็ด้วย สาม ความร่วมมือหลักๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเซ็นทรัลพัฒนาเองนะครับ แล้วก็สมาคมการค้าช็อกโกแลตพิเศษไทยนะครับ แล้วก็กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมจุดมุ่งหมายของงานก็เพื่อแสดงศักยภาพของโกโก้ไทยนะครับ ให้กับทางผู้บริโภคได้เห็นนะครับ ว่ามีเหล่าบรรดา maker และแบรนด์ช็อกโกแลตที่เป็นสายคราฟต์ช็อกโกแลตเนี่ยเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายในเมืองไทยนะครับ งานนี้เนี่ยผมเองก็ไปเดินดูงานมานะครับ ก็ต้องบอกว่าเห็นภาพแล้วก็ชื่นใจแทนพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกโกโก้โดยเฉพาะในประเทศไทยครับ บรรยากาศภายในงานนะครับ ก็จัดไว้อย่างสวยงามครับ มี สาม โซนหลักๆด้วยกันนะครับมีนิทรรศการเส้นทางโกโก้ไทยนะครับ ตั้งแต่ต้นกล้าไปจนถึงช็อกโกแลตแท่งครับ บูธช็อกโกแลตไทยนะครับ จากกลุ่มวิสาหกิจชุมชน และแบรนด์ช็อกโกแลตชั้นนำของประเทศเรา ทั้งยังมีกิจกรรมช็อกโกแลต tasting นะ แล้วก็ bean to bar นะครับ ให้โนว์ฮาวว่าโกโก้เนี่ยแปรรูปไปเป็นช็อกโกแลตได้ยังไงนะครับ ทั้งรวมทั้งมีการจัดเสวนาพูดคุยกับกลุ่มผู้สนใจครับ แล้วก็มีบรรยากาศของการเวิร์กช็อปให้ความรู้ต่างๆ ซึ่งเป็นเวทีที่สีสันสดใสมากด้วยตัวผมเองนั้นครับก็ได้รับโอกาสที่ดีมากๆครับ นั่งคุยกับผู้จัดงานนะครับ ก็ทราบถึงทิศทางที่มาที่ไปว่าในอนาคตเนี่ยครั้งต่อๆไปจะมีการจัดแบบนี้อีกไหม และก็แนวทางความคิดของไอเดียผู้จัดเนี่ยผลตอบรับเป็นยังไงก็ได้รับความรู้มาว่าเป็นการจัดเพื่อจะส่งเสริมอุตสาหกรรมปลายน้ำนะครับ ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยเป็นทางที่ ซี พี เอ็น เนี่ยหรือเซ็นทรัลพัฒนาเองเนี่ยเขาจะถนัดแล้วก็ support ให้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงบอกว่าวันนี้เนี่ยการก้าวเข้าสู่การปลูกโกโก้เกษตรกรรุ่นใหม่แปรรูปไปเป็นผลิตภัณฑ์ได้ และก็ช่องทางจัดจำหน่ายมีเพิ่มมากขึ้น เพราะเราอยู่ในยุคออนไลน์ อุตสาหกรรมโกโก้ไทยยังจะไปได้อีกไกลครับ วันนี้เนี่ยตั้งต้นน้ำเองกลางน้ำเองปลายน้ำเองก็ขยันขันแข็งแล้วก็รวมกันเป็น community เกิดขึ้นมานะครับสำคัญมากครับยุคนี้ก็สรุปว่าจากการไปเดินสำรวจดูลาดเลาในงานนะครับ แล้วก็มีโอกาสพบปะพูดคุยกับทางผู้บริหาร ซี พี เอ็น ในเรื่องของการจัดงานนะครับ ก็คิดว่าในคราวๆต่อไปเนี่ยก็จะมีการจัดเพิ่มขึ้นอีกนะครับ สำหรับผู้ที่สนใจจะเป็นแบรนด์โกโก้และก็อยากจะออกบูธนะครับ ก็สามารถติดต่อหน่วยงานภาครัฐ ไม่ว่าจะเป็นกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเองในพื้นที่แต่ละภูมิภาคของท่านครับ ก็จะมีอีเวนต์อย่างเงี้ยจัดไปใน นอกเหนือจากที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับก็จะมีไปจัดงานที่เซ็นทรัลตามต่างจังหวัดนะครับเพราะฉะนั้นใครอยากจะไปร่วมออกบูธหรือไปเดินงานก็ติดตามเพจกิจกรรมของคราฟโกโก้ สองพันยี่สิบห้า ไว้ได้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชมครับเดี๋ยว อี พี หน้าผมจะนำเรื่องราวเนื้อหาสาระของโกโก้ในต่างประเทศมาฝากกันครับว่าตอนนี้สถานการณ์ของโกโก้ในต่างประเทศเป็นยังไงกันบ้างฝากกดไลค์กดแชร์นะครับติดตามผมเพื่อให้ผู้ที่สนใจโกโก้ได้รับรู้ข้อมูลดีๆและเป็นกำลังใจให้กันและกันครับสำหรับคนที่ปลูกโกโก้ในพื้นที่ประเทศไทยครับ